คือการจะกล่าวหาว่าพวกผมยกเลิกเนี่ย มันเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากนะครับ และในฐานะที่พวกผมเป็นนักการเมือง เป็นพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งอ่ะ ผมเชื่อว่าประชาชนแยกแยะได้ครับ ประชาชนคิดเป็น ดังนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาเห็นว่าพวกผมอ่ะจะยกเลิก ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศ จะลงโทษพวกผมเองครับ ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้เพราะอำนาจของประชาชน ถ้าพวกผมเป็นขบวนการล้มล้างอย่างที่กองทัพกล่าวหาจริง ๆ ประชาชนตัดสินแน่นอนครับ แต่ที่แน่ ๆ นี่ไม่ใช่กิจของกองทัพ มันไม่ใช่กิจของกองทัพที่จะมาจับแพะชนแกะ จับโยงมั่วซั่ว แล้วเหมารวมว่าคนนั้นคนนี้และพรรคการเมืองนั้นนี้ ว่าจะเป็นคนยกเลิกแบบนี้ ท่านประธานครับ นายกแพทองธารเนี่ยอาจจะชอบใจนะครับ ที่พรรคการเมืองฝ่ายค้าน ถูก ไอ โอ ของกองทัพโจมตี ด้อยค่าและกล่าวหาในข้อหาร้ายแรง แต่ท่านนายกก็ไม่ได้ตระหนักนะครับ ว่าการที่ตนเองทำดีลแลกประเทศเพื่อให้ตนเอง และพวกพ้องและครอบครัวเข้าสู่อำนาจ แลกกับการสยบยอมไม่แตะต้องกองทัพเนี่ยไม่ตรวจสอบไม่ปฏิรูป ปล่อยให้กองทัพก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์กับประชาชน มันทำลายระบอบประชาธิปไตยของไทยร้ายแรงขนาดไหน เพื่อให้ตัวเองและพวกพ้องเนี่ยเข้าสู่อำนาจ ปล่อยให้ขบวนการ ไอ โอ ของกองทัพขยายเติบโตยิ่งกว่าในยุคของรัฐบาลทหาร